สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปนี้นะคะรวม 3 ลาวนะคะลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีลาวสตาร์นะคะ เมื่อวานมีใครโชคดีกันบ้างนะคะ เมื่อวานแตก 3 ลาวเลยนะคะ มาชุดเน้นเนาะส่วนสายวิ่งสายรูดก็มา 3 ลาวนะคะลาวเอ็กซ์ตร้านะคะ ได้กันที่เด่น 6 วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะมาที่ 60 ตรงๆนะคะ ตัวที่แอดเน้นให้ค่ะ ตารางก็มา 60 นะคะ ลาวทีวีนะคะ ได้กันที่เด่น 3 เด่น 1 วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะมาตัวกลับนะคะ 13 ค่ะ 1331 นะคะ ตารางก็มาที่ 31 ค่ะ ลาวสตาร์นะคะ ได้กันที่เด่น 6 วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะเข้าที่ 62 ตรงๆนะคะ ตัวที่แอดเน้นให้ค่ะ ตารางมา 3 ตัวนะคะ 362 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานทั้งสายวิ่งสายรูดสายเจาะนะคะ ตารางก็ มา3ลาวเลยนะคะ ใครที่โชคดีนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางนะคะของวันที่ 8 นะคะ ตัวเลขนี้เข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบค่อยตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ วันนี้มีหลายแนวทางเลยนะคะ เพื่อนจ๋าลาวพัฒนาเมื่อวานแอดลงให้แล้วเด้อคลิปแรก ใครที่ยังไม่ชมก็ไปรับชมเพื่อเป็นแนวทางได้นะคะ แต่วันนี้น่าจะช่วงบ่ายๆนะคะแอดจะลง ชุดเต็มให้นะคะสำหรับลาวพัฒนานะคะ วันนี้ขอให้เฮงปังๆอีกนะคะเพื่อนๆจ๋าลาวเอ็กซ์ตร้าลาวทีวีลาวสตาร์นะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ แต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะ เมื่อวานเข้า3หน่อยวันนี้ก็ขอให้เข้านะคะเพื่อนจ๋าถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะแอดก็อยากให้เข้าทุกวันนะคะ แต่มันก็เป็นแค่แนวทางนะคะเพื่อนๆจ๋า เป็นแค่การคำนวณเนาะมีเข้ามีหลุดนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเด้อนำไปเปรียบเทียบกับช่องอื่นดูก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า